Never gonna give you up. Never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No. Never gonna let you go.
ครับสวัสดีครับ วันนี้วันหยุดครับ วันหยุด มาทำอะไร <laughs> ฉันมาทำอะไรที่นี่ นอกจากจะเป็น คนอีสานแล้ว ผมก็ยังเป็นลูกชาวเลนะครับ วันนี้ ออกงานกับไอ้เคยครับ ขออนุญาตใช้ภาษาพื้นถิ่น เห็นยังครับเนี่ย นายพรานเบิ่งแนว
จอง
ฮะ
จอง
จองมอง หลายคนอาจจะสงสัยทำไมผูกใส่กับ ยอดต้นจากนะครับ มัน
ติดดี
มันติดดี มันจะสูตรนะ มา เรือครับ เอาเรือออก เอาเรือออก จำได้ไหม เครื่องตัวนี้เคยถ่ายทำลงไปนะ นี่แหละเองโอ้ย ใช้งานสีหมองออกลอกแล้ว บรรยากาศครับ สะพาน ก็น้ำ ก็เรียกคลองสรรพสามิตนะ คลองใหญ่คลองสรรพสามิต เอาพายไหมเนี่ยลูกพี่ ผมจะพายให้ มีหน้าที่เป็นพลขับครับมันนี่ พลขับให้ ให้พาน ได้มองครับมือนี่ จากเส้นลูกพี่
สามห้า
สามเส้น สามเส้นครึ่ง
ถ้าเอาปูแก่งมาก็ น่าจะติดเพียบ
โป๊แจง โอ้ย โป๊แจงคนนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ตัดดูตอนใส่เสร็จก่อนเอาขออนุญาต พายเฮียให้เพื่อนก่อนนะ เอาคลิป ห้าห้ามวนๆครับพี่น้องวันนี้
เดี๋ยวไปซื้อตลาดมาครับ
<laughs> บ่มีเอียง มื้อนี้บ่ได้ตัวเข้าบ้านก็มีหัวหัวแตกหัวเหมาะละ
มันเป็นยังตลาดยังไหลอยู่
โอ้ยไต่กงคือบอกจังสั่นวะ ตลาดเพิ่นวะ โอ้มันจะขี้ช้ำกับลำปีแท้
ใช่เนี่ยจ้า
ว่า
ที่ออกปากเอาเลย
ใส่ขวางคว้างไว้รถเลยเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวพายเฮียก่อนครับ อ้าว มาแล้วครับมาแล้วว่างั้น ใส่มอง อู้ เรือสิ่งก่อนครับเบิ่งเรือสิ่ง โอ้ ของเขาคือไปแห้งแต่ไต ของเขาคือไปแห้งแหละ
ต้องให้เขากัน
ต้องให้เขา เฮ็ดหยังนู่นนี่ ฮะ แม่นเฮ็ดหยัง
นะ
ถอนถอนต่อครับถอนต่อ
เฮ็ดหยัง
โอ้ พอดีมันมัน
ปลาปลา ปลากระพงเขา
ปลากระพง
เออกระพงเขากระพงเขา
วังหันใส่ม่องครับวังหันนี่ วันนี้ว่ารับผู้โดยสารเพิ่มพระมหาวันเห บาทแรกเลยเรียบร้อยเลย มีเออ ขึ้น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  มรสุม กดได้ปะ
เอ้าหมามันจะเจ็บ
เมนตัวมันแล่นน้ำทึ่งสะพานมันนะ
ลอยน้ำมา
เป็นจังไรไตได้บ่คือบ่
ตัวบน
เดี๋ยวได้ลงน้ำบ่
งวมตัวพอดีเลย
โอเค เดี๋ยวไปต่อครับไปต่อ
ยังไม่เห็นแห
เอาละครับเอาละครับเอาลงแล้วว่าหันนี่จากหนึ่งหันหนึ่งฉาก เขา
บางตัวมันก็หล่น ปลาอะไรเนี่ยปลา
มันหลายบ่เดี๋ยวนี้
ที่นายลงมาเห็นจักตัว
หลายจนเอาบ่ทันน่ะ
เฮ้ยยัง
โอ้ยมันตัวได้ได้
ยังมาตัวกูลงน้ำว่ะ
ว่าดีเห็นป่าจะเฉย
อยู่ในเละ
หาลองหมดบางเด้อ
มันวิ่งอ้อมแหอยู่แล้วเนี่ย
นี่ โอ้ย ดากบ่จมว่าดากร้อย
ขี่ฟู ขี่ฟูงลอง
ได้ปะ ได้ปะ เหี้ย
เบื้องหน้าคนตัวนะครับนี่ <laughs> ตัวหมูลงสนามเลยโอ้ย
งานอยู่น้ำกันแต่เสีย
อืมนั่งมานำกันคักๆตัวกันเสีย
นี่เจอหลายเดือฝาเนาะ
ไปมาเจอผมว่าเจอหลายว่ะ ยกยกแหเดี๋ยวทงมันยกแหขึ้นเบิ้ง
ต่อไป
หมายเด็ดครับหมายเด็ด หมดวันนะมองเดียวขายว่าจิกลับแล้วครับ จิกลับคักๆแล้วจะจิปลดยังไงครับทีนี้
ยกแหยกแหขึ้นบ้าง
ยกยกแหโชว์
พี่น้องดู
ผ่านธงผ่านนาย หัวหน้าวินัยผ่านในครับนี่โอ้ ป่าคัก
หนักเลย
ดูอ่ะโอ้
โอ้ยเดี๋ยวมันต้องอ่อนหน่อย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย
จะยกสูงมันจีขาด
โอ้
เนี่ยกูจะขาดเลยพี่
ใส่กำลังงามนี่ใส่กำลังงาม ดอกเดียวยิ้ม
ว่าอะไรบ่ เอ้ยเนี่ยบ่
เดี๋ยวปลดก่อน ปลดก่อนพี่น้องเอ้ย
อ่าย้ำย้ำย้ำ
เดี๋ยวให้มันมาเอื่นกันมาก่อน
กำลังซุ่มนุ่มอยู่ พดแล้วแล้วก็อันพอดีแหละ
ขึ้นขึ้นแม่ขึ้นแม่ขึ้นมาได้เด้อ
ไม่ได้เห็นหนักน้ำ
เอาเด้พี่น้องเอ้ย
เอาเดี๋ยว
โอ้ตัวใหญ่
สิเฮ็ดจังได
เอาเอาไปมันเลย
โยนเข้าช่อง
ส่วนมองเก็บปลาครับ
โอ้ต้องใส่
พอปน
โอ้ ตกปากเลยวะ
กำลังพอปนกำลังพอปน
ยกยกขึ้นสั้นลงมันสองข้างล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว ถุงมือไปใส่นอกมัน
เป็นยังไงครับดอกนี่ถามความรู้สึกนะ
บาด พอเลย
พอเลย จะเหยีย
บอกแล้วอย่าให้ถึงมือ
บ่เห็นใจคนเฮ็ดเด้วะ
ฮะ
เห็นใจคนเฮ็ดป่าเด้บัดน่ะ
นี่ ขัดบ่ได้ก็ได้เหี่ยวได้เฮียงเลย ขัดบ่ได้ก็ได้ เอาครับโค้ช
คือเข้าหลายเด้อวะ
ขออนุญาตขอเวลาปลดปลาก่อน
ที่แรก ที่แรกก็บ่มีปานนี้